อ๋อสวัสดีครับแม่ครู
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ครับ
แม่ครู
ค่ะ ไอ้มีแต่อันได้ อัดคลิปมาให้เนาะบ่ได้มาพี่
ฝันไปฝันไปฝันไป
กับฝันดีอยู่เนาะค่ะกับเลขของปู่ดำเนาะค่ะกับยังบ่เปลี่ยนแปลงเนาะก็มีแต่ตัวเน้นเนาะค่ะ หมู่บ้านนี่ผู้ใดได้มึงคลิปของปู่ดำบ่เนาะ เล่าเขาบ่แม่น3ตัวได้ค่ะ5 ตัว
ห้าตัว ดูในเบิงอยู่ค่ะ
เล่าเขา5ตัวเลยเด้หมู่บ้านนี่ค่ะ มึงเด้อค่ะนี่
มัน 087กับ05นะคะกับ 50
แม่นค่ะเขาเบิดทุกตัวเลยเนาะค่ะทั้ง 3ตัว2ตัว
เนี่ย
ค่ะแต่ว่าเพิ่นให้ไทยเนาะค่ะมันก็ไปออกลาวแต่ว่ากะมันแม่ครูก็ยังมั่นใจอยู่ว่า คงจะมาไทยอยู่คือเก่าเนาะค่ะ
ค่ะ
กับมึงเนาะค่ะเพิ่นว่าออกลาวแล้วสิออกไทยบ่เนาะเพิ่นว่ากับเฮากับมาเมืองว่าเลขตัวใดที่ยังว่าทันได้ออกแล้วค่ะก็จะเป็น07แล้วก็75เด้อค่ะ58 จังซี่เนาะค่ะ08จังซี่เนาะค่ะแต่ว่าเลขของปู่ดำเด้อค่ะ
08 นำเนาะค่ะแม่
ตอนนี้0ยังสวยเนาะค่ะ0ก็ยังสวยคือเก่าเพิ่นก็ว่า0สวยที่สุด0อยู่ข้างหลังเด้อค่ะ
ศูนย์สวยที่สุด
ค่ะ0ยังอยู่ข้างหลัง เพิ่นบอกว่า ให้ระวังแต่เลข6เนาะค่ะเลข6เฮาสังเกตเมืองว่า วันนี้ปูเด่นอยู่เด้ เด่นเลข6อยู่เด้ คือเพิ่นขีดเส้นใต้เลข6ให้เฮาแต่ว่าแม่ครูมานั่งสังเกตเมืองมา มันบ่มี6เนาะค่ะที่เพิ่นจับคู่ให้บ่มี6เนาะค่ะแต่ก็ให้ระวังเด้อค่ะให้ระวังเก้าเป็น6เนาะค่ะเพราะว่าเลขปู่ดำ6กับ9
ค่ะ ตัวเดียว
เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะก็คืออยู่จังซี่เด่นที่สุดก็คือ82เนาะค่ะ
ครับ 82เนาะ
ค่ะ แม่ครูได้ไปไหว้ปู่อือลือเนาะค่ะได้ไปไหว้ปู่อือลือกะได้ส่งคลิปมาให้เมืองเนาะค่ะที่ว่า แม่ครูก็ได้อัดคลิปมาเนาะค่ะว่า แม่ครูไปไหว้ขอพรจากปู่อือลือได้ตัวใดจังซี่เนาะค่ะแม่ครูขอพรเพิ่นว่า ค่ะถ้าเลขของปู่ดำ ออกตัวใดแม่ครูเอาคำว่าออกได้ค่ะออกตัวใด ขอให้ข้าพเจ้าจับตัวนั่นออกมาเนาะค่ะก็ขอปู่อือลือบอกลูกบอกหลานแน่เด้อแม่ครูจับได้ตัวนี้เลยค่ะ80 เลยค่ะ
ครับ 80
จับได้ตัว80เลยจากปู่อือลือเนาะค่ะไปว่างเพิ่นเนาะค่ะก็คือ ไปดอนโพเนาะค่ะไปเกาะดอนโพเนาะค่ะแม่ครูก็ไปล่วงให้แล้วก็จับได้80เนาะค่ะซึ่งตัวแม่ครูเองก็จัดหนักจัดเต็มได้ลอตเตอรี่หลายใบเลยเด้อค่ะตอนนี้แม่ครูจับอยู่แค่2คู่ก็คือ80กับ70นี่ล่ะค่ะเอามา
ครับ
ลอตเตอรี่เนาะค่ะลอตเตอรี่แม่ครูได้หลายใบเลยเด้อค่ะ ค่ะ FC มักคือแม่ครูก็ลองเอาไปจับมึงเนาะค่ะส่วนตัวก็มักเนาะค่ะ อีกตัวหนึ่งที่แม่ครูมักล่องลงมากก็คือ75กับ58เนาะค่ะ75เนาะค่ะแล้วก็58แม่ครูมักแต่ว่าตัว2ตัวนี้แม่ครูจะล่องจักหน่อยเนาะค่ะจะล่องจักหน่อยก็คือ58แต่ถ้าเป็นเลขบ่ติดศูนย์แม่ครูจะจัดอยู่ที่7557เนาะค่ะค่อนข้างที่จะหนักอยู่เนาะค่ะอันนี้คือแม่ครูซื้อลอตเตอรี่แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ค่ะอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะอีกตัวหนึ่ง ก็คือ82ที่เพิ่นเน้นหนักให้เนาะค่ะแม่ครูได้เอาเลขชุดนี้ล่ะค่ะหื่นหิงแม่ครูฝันว่า แม่ครูได้ไปทำบุญเนาะค่ะได้ไปทำบุญแล้วก็เอาเข่าไปถวายแม่ค่ะเอาเข่าสองกระคุไปถวายพระเนาะค่ะ พ่อไปหอดเนาะค่ะพ่อไปหอดเข่าสองคุน่ะเหลืออยู่แค่ เครื่องคุแม่ค่ะเหลืออันละเครื่องคุเอาเลยเอามาร่วมกันเนาะค่ะเอามาร่วมกันแม่ครูเลยพากันตีเนาะค่ะหมู่บ้านนี่ว่า พระนี่สิเป็น9หรือสิเป็น8มีน้องคนข้างบ้านตีให้8778เนาะค่ะเพื่อสิออกเล่าซะบ่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะนี่แม่ค่ะเพิ่นเอาไปหมู่บ้านนี่เนาะค่ะ ก็ได้เพิ่นก็ได้ตัวนี้ล่ะค่ะเพิ่นเสียดายอยู่ว่าบ่เอาเบิดทั้ง3ตัวเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับเล่าอ๋อ
เนาะค่ะ
ออกลาวเนาะค่ะสามตัวมันบ่
เมื่อไป 3ตัวตรงๆแล้วก็2ตัวอีกนะคะ 5ตัว
ห้าโตเลยค่ะ
โอ้สามตัวแล้วก็สองตัวเนาะ
แตกคุณเนี่ย ค่ะ 5ตัวแตกบ่แม่นแต่3ตัวแตกเด้ค่ะแต่ว่าแม่ครูบ่ได้ดอกค่ะบ่ได้เพราะว่า
ค่ะ
สำหรับลาวนี่แม่ครูก็อัน เฮ็ดบ่เป็นไหมค่ะ
ค่ะ
มีแต่บอกซื่อๆเนาะค่ะเฮ็ดบ่เป็นค่ะ
ค่ะ
เลขของปู่ดำแม่ครูก็ได้ กับมึงแล้วเนาะค่ะคือเพิ่นวงกลมให้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะวงกลมให้เรียบร้อยเน้นหนักให้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเหลือแตะล่อว่า จะเข้าหรือจะหลุดเท่ากับมาเมืองว่าเลขตัดของปู่ดำจะอยู่ไหมเนาะค่ะตัดที่4เนาะค่ะงวดนี้งวดที่แล้วตัดที่7ก็อยู่เนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้เพิ่นตัด4เนาะค่ะกับมาเมืองว่าเลขตัดของเพิ่นสิอยู่บ่เนาะค่ะ แล้ว0สวยที่สุดในตอนนี้แต่ว่า6นี่เพิ่นจะบ่เว้าถึงเนาะค่ะ แต่ที่เพิ่นเว้าถึงเนี่ยแม่ครูจะอธิบายอีกคือ เฮาได้ไปส่งอยู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะ เฮาไปได้ส่งอยู่กาฬสินธุ์เพิ่นบอกว่า ถ้าศูนย์ไม่อยู่ข้างหลังมันจะมาอยู่ข้างหน้าแบบนี้ แบบนี้หมายถึงว่าเป็นหลักร้อยเนาะค่ะที่เพิ่นอธิบายให้ลูกศิษย์เพิ่นฟังเนาะค่ะคือมันจะเป็นอันนี้อยู่หลักร้อยและอันนี้ที่หนึ่งอันนี้อันที่สองเพิ่นว่าจังสี่เนาะค่ะ
เบอร์เลขหนึ่งกับสอง
ค่ะมันจะเป็น 085ถ้าบ่แม่นถ้าศูนย์ไปอยู่ข้างหลังตัวนี้มันสิมาแทนจังสี่เนาะค่ะตัวนี้จะมาแทนจะมาเป็นอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะก็คือมันจะเป็น
อ๋อ
685เนาะค่ะ
ค่ะ
685หรือว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้ก็ได้เนาะค่ะตามที่ลูกศิษย์เล่าให้ฟัง680 670จังซี่เห็นไหมค่ะค่ะคือเอา6มาแทนเนาะค่ะถ้าตัวนี้
แปด
ถ้าเป็นเลขศูนย์มันมาอยู่ข้างหลังเลยค่ะมันสิมาอยู่ข้างหน้าเพิ่นว่ามาอยู่ข้างหน้าคือหลักร้อยเนาะค่ะเอามาหลักร้อยเพิ่นว่าอันนี้อยู่ข้างหน้าอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองหมายถึงว่าศูนย์เป็นหลักร้อยเนาะค่ะเพิ่นจะว่าอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะถ้าศูนย์ได้มาอีกแบบนึงก็คือถ้าศูนย์มันไปอยู่ข้างหลังค่ะสมมติว่ามันเป็น8070ตัวนี้มันสิมาแทนอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะ
หกมาแทน
อันนี้ FC จะเข้าใจเนาะค่ะคือแม่ครูก็ได้สอบถามลูกศิษย์คักแล้วเพราะว่างวดที่แล้วเนาะค่ะ คำผ้าผ้าโชคนี่แหละค่ะเป็นผู้นั่งฟังแต่บ่บอกหมู่บ่บอกฮอดแม่ครูเนาะค่ะว่าปู่บอกว่าปู่มองเห็น 19อ
บอกว่าเบิด
จ้ะ
ยู่ข้างบนเนาะค่ะเพิ่นจะเอิ้นข้างบนเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นว่ายังไงปู่ก็ยังมองเห็น19เนาะค่ะแต่ว่าด้านล่างเพิ่นว่าด้านล่างปู่มองเห็นมันเป็น3ที่เพิ่นเขียนให้ได้นี่
เพิ่นเขียนลูกศรให้เลย
ค่ะ อันนี้คือเพิ่นเขียนให้เนาะค่ะอันนี้เพิ่นเขียนให้แต่แม่ครูย่านเนาะค่ะย่านแบบว่าอีหยังมันคือหลายแทงเสียนนะมันเป็นงงๆเสียนไหมค่ะ
จ้ะ
<coughs> นี่ค่ะ อันนี้เด้อที่แม่ครูเขียนให้และสิให้เมืองเลขขันเด้อค่ะ อันนี้คือเลขขันของเพิ่นเพิ่นจะเขียนแบบนี้เด้อค่ะแต่กับบ่นี้ไก่กันอันนี้คือเลขขันเนาะค่ะ อันนี้เลขขันคู่เพิ่นเด้อ เพราะว่ามี FC หลายๆคนก็บอกว่าให้โซ่เลขขันเพิ่นแน่เนาะค่ะแต่เลขขันนี่เพิ่นบ่วงหยังเด้อค่ะรอบนี้บ่วงหยังแต่ว่าเพิ่นเขียนแต่ตัวนี้ลงมาให้ กะมึงเอาพิจารณาเอาเด้อค่ะเพราะว่า แม่ครูเองก็ มาเล่าให้ฟังเนาะค่ะมาเล่าให้ฟังว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นส่งมันเป็นแบบนี้ล่ะเนาะค่ะพิจารณาเอาเนาะค่ะไต่ตองเอาเด้อ ค่ะอันนี้คือของเพิ่นเนาะค่ะ ถ้าว่าท่านก็แคปหน้าจอเอาไปพิจารณาเมืองเด้อค่ะ
ไปผู้อื่นเรื่องมีเลขอิหยังบ่ที่ว่าผ่านเข้าไปได้จับได้บ่ครับ
ตอนไปปู่ลือเนาะค่ะ เฮาได้จับปิงปองเนาะค่ะขอจากปู่ลือว่าเลขปู่ดำจะออกตัวไหนขอให้ข้าพเจ้า ล่วงไหให้ได้ออกมาตัวนั่นเนาะค่ะแม่ครูได้08เนาะค่ะ
อืม
ถ้าผู้ใดได้มึงคลิปตอนที่แม่ครูไปอยู่ปู่อือลือก็คงจะเห็นแต่ว่าคำผ้าผ้าโชคน่ะถ่ายบ่ทันเพราะว่า แม่ครูก็ย่างไปวงหันวงนี้เนาะค่ะลูกศิษย์จนตกใจพุ่นเด้ค่ะ ตกใจว่าเฮ้ยอีหยังคือตรงคักแท้จังซี่นะก็คือได้80มาเนาะค่ะ
ครับ
แล้วเฮาจุดธูป เนาะค่ะจุดธูปขอตัวเลขเนาะค่ะ
จุดธูป ครับ
ก็ได้82อีกเด้ค่ะ
จุดธูปได้82อีก
ค่ะจุดธูปก็ได้82อีกเด้ค่ะก็ลองเอาไปพิจารณามึงเนาะเพราะว่า มันเป็นอีหยังที่ตรงหันแม่ค่ะก็เหลือแต่ที่ว่าเฮามานั่งลุ้นเนาะค่ะมานั่งลุ้นว่า เลขของปู่ดำจะเข้าหรือจะหลุดและจะมาตัวนี้บ่เนาะค่ะ
จุดธูปได้628
ค่ะจุดธูปได้
ได้สามตัวเลย
8แล้วก็2แล้วก็
6อยู่ข้างล่าง
6 ค่ะ6อยู่ข้างล่างค่ะได้8ได้2 ได้6เลข
ข้าง
ค่ะ
ธูปที่ไปจุดอยู่พุ่นนะจ๊ะ
จุดอยู่ข้าง
เพิ่นก็ให้มา82แม่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นให้มา82นี่คือเลขธูปที่เฮาไปจุดอยู่ปู่อือลือเนาะค่ะและโตแม่ครูล่วงไหเนาะค่ะได้ลูกปิงปองนั่นก็คือ80เนาะค่ะ
80
มาตรงกัน
ค่ะมันตรงกันนั่นแหละแม่
อ๋อ
ค่ะ
ครูก็เลยว่า มันคือส
บังเอิญิแท้
บังเอิญแท้
บังเอิญค่ะ
เฮ็ดหยังคือสิบังเอิญแท้นะ
จังซี่แม่ค่ะแม่ครูก็เลย แต่ลอตเตอรี่อยู่พุ่น70 80หลายๆเด้แม่ครูก็ซื้อ ค่ะก็ซื้อมาจากศาลปู่อือลือเลยเนาะค่ะกันซื้อชุดนี้ล่ะ2ชุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเลขของปู่ดำก็จะมีประมาณนี้ล่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็
โค้ง สุดท้ายแล้วเนาะค่ะสุดท้ายท้ายสุดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เนาะค่ะโค้งสุดท้ายแล้วก็ให้ FC เนาะค่ะเอาไปพิจารณามึงเนาะค่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยเงินทองให้ปังๆเด้อค่ะในงวดนี้ค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณแม่ครู
ครับขอบคุณ
ค่ะแม่
ค่
แม่บัว
ครู
ค่ะสวัส
ะ
ค่ะ
ครับ
ดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ